เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร
โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ขอสืบสาน รักษา ต่อยอด พระราชปณิธานศาสตร์ของพระราชา เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลตาเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสี่ ไร่ โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบหก คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวนิทเนศเทพเกื้อ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ มีบุคลากรจำนวน สิบสาม คน แบ่งเป็นข้าราชการครู เจ็ด คน พนักงานราชการ สอง คน และบุคลากรทางการศึกษา สี่ คน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง วิสัยทัศน์เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่อารยเกษตรอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์เป็นคนดีมีความพอเพียงเคียงคู่ชุมชน โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ ขอนำเรียนข้อมูลการดำเนินงานประกอบการขอรับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง บุคลากร องค์ประกอบที่หนึ่ง ผู้บริหาร นางสาวนิทเนศเทพเกื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการศึกษาได้อย่างถูกต้อง มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครอบคลุม แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมการเป็นนวัตกรเชิงชีววิถี และการเรียนรู้สู่อารยเกษตร มีวิสัยทัศน์ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพ มีคุณธรรม และมีคุณลักษณะตามหลักพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และการพัฒนาชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม จนได้รับการยอมรับจากสถานศึกษา ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานภายนอก ตลอดจนให้ความร่วมมือในการขยายผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ผู้บริหารได้พัฒนานวัตกรรมและรูปแบบการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการศาสตร์พระราชา ศาสตร์สากล และศาสตร์ชาวบ้าน จนเกิดเป็นผลงานที่มีคุณภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีในรูปแบบของจิตประพัฒน์โมเดล J Join our team ผนึกกำลังเป็นทีมเดียวกัน P Partner ผู้สนับสนุน
อาร์ Resource Mobilization ร่วมระดมทรัพยากร
A Action พัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง P Progress มุ่งประสิทธิผลของสถานศึกษาในระดับสูงขึ้น A Assessment การวัดและประเมินผล T Take Care สำรวจความพึงพอใจ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรม หรือวิธีการบริหารจัดการดังกล่าว ผ่านช่องทางที่หลากหลาย อันเป็นที่ยอมรับว่าสามารถนำไปปรับใช้ในหน่วยงาน หรือสถานศึกษาอื่นได้จริง องค์ประกอบที่สอง ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านตาน้อแมเราะ ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถพัฒนาหลักสูตร และมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทั้ง แปด กลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ในทุกระดับชั้น โดยคำนึงถึง สอง เงื่อนไข สาม หลักการ เพื่อเกิดความสมดุล และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใน สี่ มิติ มีการประชุม พี แอล ซี ประชุมวงกลมเป็นประจำ เพื่อถ่ายทอดแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน พร้อมทั้งร่วมขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา ครูแกนนำทุกคนยังได้เผยแพร่ผลงานนวัตกรรม หรือวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดี เกี่ยวกับการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านช่องทางที่หลากหลายและเหมาะสม ทั้งในระดับโรงเรียน ชุมชน และเครือข่ายภายนอก ส่งผลให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายผลการพัฒนาอย่างกว้างขวางและยั่งยืน องค์ประกอบที่สาม นักเรียน โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ มีนักเรียนแกนนำ สี่สิบสาม คน ซึ่งนักเรียนมีความรู้และความสามารถในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมฐานการเรียนรู้ทั้ง เก้า ฐานได้แก่ หนึ่ง ฐานคบเห็ดสร้างบ้าน สอง ฐานไข่ไก่อารมณ์ดี สาม ฐานมหัศจรรย์ไผ่เบตง สี่ ฐานรักแม่ธรณี ห้า ฐานคนมีน้ำยา หก ฐานคนรักสุขภาพ เจ็ด ฐานการจัดการขยะ แปด ฐานอีโคพรินท์สีสันธรรมชาติ และ เก้า ฐานศาสตร์พระราชา นักเรียนแกนนำทุกคนทำหน้าที่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในสถานศึกษา มีบทบาทสำคัญในการขยายผลสู่สถานศึกษาภายนอก เพื่อสร้างการเรียนรู้และเป็นแบบอย่างแก่ชุมชนและเครือข่าย อีกทั้งนักเรียนแกนนำทุกคนได้บูรณาการศาสตร์สามศาสตร์ในการเรียนรู้ จนได้รับการส่งเสริมคุณสมบัติที่พึงประสงค์ทั้งสี่ด้าน องค์ประกอบที่สี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เป็นบุคคลต้นแบบด้านการพอเพียง มีความสนใจและเห็นคุณค่าให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่สมดุล มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา มีการประชุมวางแผน สนับสนุนโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการพัฒนาสถานศึกษาให้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง และนำไปสู่การพัฒนาที่มีคุณภาพและยั่งยืน ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่หนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ มีอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เหมาะสมต่อการเรียนรู้ โดยมีผู้รับผิดชอบในการปรับปรุง พัฒนา และดูแลรักษาอย่างชัดเจน พร้อมทั้งกำหนดแผนปฏิบัติงาน โครงการ และงบประมาณสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ครูและนักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสภาพแวดล้อม อาคาร และสถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมีการใช้ศูนย์รวมข้อมูลและฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนห้องศาสตร์พระราชาเพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงมีจิตสำนึกที่ดีและปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมและสถาบันหลักของชาติตลอดภาคเรียนโรงเรียนได้จัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณลักษณะดังกล่าวทั้งในห้องเรียนและพื้นที่ภายนอกชุมชนองค์กรภาคีเครือข่ายและหน่วยงานต่างๆมีส่วนร่วมในการส่งเสริมดูแลรักษาและพัฒนาอาคารสถานที่โรงเรียนยังได้จัดทำแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้และห้องศาสตร์พระราชาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงและเพื่อการใช้ประโยชน์ศึกษาดูงานจากฐานการเรียนรู้เป็นประจำอีกทั้งยังมีการสะท้อนความพึงพอใจซึ่งโรงเรียนได้นำผลการประเมินมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาฐานการเรียนรู้ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่สองแหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะมีแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาฐานการเรียนรู้ทุกฐานเชื่อมโยงกับการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบครบทั้งสี่ด้านมีการประเมินผลและสรุปผลการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงพัฒนาหรือต่อยอดกิจกรรมและฐานการเรียนรู้ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ชุมชนหน่วยงานองค์กรและภาคีเครือข่ายต่างๆยังเข้ามามีส่วนร่วมและใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนในการพัฒนาต่อยอดหรือขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องทำให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ร่วมของทั้งนักเรียนครูผู้ปกครองและชุมชนนำไปสู่การพัฒนาที่ต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านที่สามความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการวางแผนและดำเนินการสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งในส่วนการให้การสนับสนุนการให้ความร่วมมือและการขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมซึ่งถือเป็นการสร้างเครือข่ายในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาโดยการสร้างเครือข่ายการศึกษาดูงานให้ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดการศึกษา มีการขยายผลสร้างเครือข่ายไปยังโรงเรียนบ้านบาแตตูแง วิทยาลัยการอาชีพเบตง มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อศึกษาดูงานของผู้ที่สนใจและโรงเรียนเครือข่าย ได้แก่ โรงเรียนบ้านจาเราะปะไต โรงเรียนบ้านมาลา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ บ้านบ่อน้ำร้อน โรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์ เป็นต้น จากการขยายผลการดำเนินงาน ทำให้โรงเรียนทั้งในและพื้นที่ใกล้เคียง และโรงเรียนอื่นๆ สนใจเข้ามาศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง และขยายผลสู่ชุมชนได้ องค์ประกอบที่ สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด หรือหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนมีความสัมพันธ์ และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่สังกัด อีกทั้งยังได้รับการยอมรับ และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ องค์การบริหารส่วนตำบลตาเนาะแมเราะ ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา วิทยาลัยการอาชีพเบตง เกษตรอำเภอ สำนักงานประมงอำเภอเบตง เป็นต้นโรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ เชื่อมั่นว่าการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียงเพียงพอเกิดก่อความสุขในใจ
จะไม่เพียงเปลี่ยนแปลงโรงเรียน แต่จะหล่อหลอมผู้เรียน
ไม่เบียดเบียนใครใครก้าวไปด้วยความมั่นคง
ครู ชุมชน และทุกภาคส่วน
ซื่อตรงประหยัดขจัดความเห็นแก่ตัว
ให้ก้าวเดินไปด้วยกัน บนหนทางแห่งความพอเพียง
รู้ดีรู้ชั่วประพฤติตัวอยู่ในศีลธรรม
สู่การเป็นพลังที่สร้างสังคมคุณภาพ และประเทศชาติที่มั่นคงยั่งยืน
อยู่อย่างพอดี คือคำพ่อสอนถ่ายทอดเป็นบทกวี ผ่านเสียงดนตรีบรรเลงเพลงนี้ให้กึกก้องไกล อยู่อย่างพอดี มีกินมีเก็บมีใช้ ความสุขเกิดได้ ถ้าใจรู้จักพอเพียง ความสุขเกิดได้ ถ้าใจรู้จักพอเพียง คือคำพ่อสอนถ่ายทอดเป็นบทกวี ผ่านเสียงดนตรีบรรเลงเพลงนี้ให้กึกก้องไกล อยู่อย่างพอดี มีกินมีเก็บมีใช้ ความสุขเกิดได้ ถ้าใจรู้จักพอเพียง